ที่จะปราบยาเสพติด ปราบการค้ายาเสพติด นี่ทุกคนเดือดร้อน แล้วก็การปราบนี้ ผู้ที่เดือดร้อนที่สุดก็มีพวกตำรวจ ทหาร โดยเฉพาะทหารที่เป็นมากที่สุด คือทหารบก ทหารเรือก็แย่ ทหารอากาศก็แย่ เป็นอันว่าทุกคนเดือดร้อนที่จะต้องปราบ คนที่ต้องปราบเขาไม่อยากปราบ มันเหน็ดเหนื่อย แล้วก็อันตราย ผู้ที่ปราบนั้นต้องเสี่ยงชีวิต บางส่วนจากพระราชดำรัส เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2545 กระแสพระราชดำรัสของพระองค์ท่าน ที่ทรงห่วงใยต่อกำลังพลของกองทัพไทย ในการปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด ดุจดังน้ำทิพย์ชโลมใจ ให้กองทัพยังคงมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหายาเสพติด วันนี้กองทัพบกได้ดำเนินแผนยุทธศาสตร์ 5 รั้วป้องกัน เพื่อเป็นเกราะคุ้มกันภัยยาเสพติดในทุกระดับ ได้แก่ รั้วชายแดน รั้วชุมชน รั้วสังคม รั้วโรงเรียน และรั้วครอบครัว และกองกำลังสุรศรี กองพลทหารราบที่ 9 ซึ่งมีภารกิจเป็นรั้วชายแดน ป้องกันประเทศตามแนวชายแดนไทยพม่า ได้ปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์นี้อย่างประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ
สำหรับความรุนแรงของยาเสพติดในพื้นที่เมื่อปี 49 เป็นต้นมาเนี่ยก็จะมีการจับกุมค่อนข้างจะมาก แล้วก็จะลดหลั่นลงมาในปี 51 กองกำลังสุรศรีเป็นรั้วชายแดนนั้นก็สามารถที่จะสกัดกั้น แล้วก็ป้องกันปัญหายาเสพติดได้ดีขึ้นเป็นอย่างมากครับ
ทางกองพลทหารราบที่ 9 เดิมทีก็มีโครงการส่งเสริมอาชีพของแม่บ้านเนี่ยมีหลายโครงการ ส่วนโครงการที่ดิฉันทำขึ้นใหม่นี่คือโครงการจักสานแม่บ้านก็จะมีเวลาอยู่บ้านดูแลลูกหลานแล้วก็ครอบครัว แล้วก็ มีรายได้เพิ่มขึ้น
ให้เขามีความเข้าใจมีความพอเพียงในความเป็นอยู่จากแนวทางพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับ
แม้วันนี้การแก้ไขปัญหายาเสพติดตามแผนยุทธศาสตร์ 5 รั้วป้องกัน จะช่วยลดปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนลงไปได้บ้าง หากแต่คนในประเทศไม่ร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างรั้วป้องกันที่แข็งแกร่งและมั่นคง ไม่ช้ายาเสพติดก็จะกลับเข้ามาบ่อนทำลายประเทศได้อีกครั้ง พวกเราจึงควรน้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์ท่านมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไป